สวัสดี สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกับช่อง Mister B Channel อีกครั้งนะครับ กดติดตามกันหรือยัง สะกดเป็นไหม ถ้ายังไม่เป็น อ่ะ ตามนี้ นะจ๊ะ กด subscribe ด้วยนะ อืม ก็คลิปที่แล้วเนาะ เราเพิ่งจะทำการ react ซีรีส์ที่กำลังแบบโด่งดังมาแรงมากเลยนะครับ ไปเนาะ แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกในท้ายวิดีโอที่แล้วว่าเราจะมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับพยาบาลนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์หลักของช่องก็จะเป็นการให้ความรู้แล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับพยาบาลต่างๆเนาะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ๋อ อีป้านี่เป็นใคร อีน้องนี่เป็นใคร อีพี่นี่เป็นใคร อีเนาะ ก็คือไม่รู้จัก ซึ่งทำไมก็ถูกของเขาแล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้แนะนำตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม เราจะมาแนะนำตัวกัน ห้า สี่ สาม สอง ไป เออ เริ่มมา <laughs> ไม่ใช่ เอามา มา มาแนะนำตัวนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ข้าพเจ้า มีนามว่านายนะครับ เชษฐาริศบริบูรณ์ ชื่อเล่นชื่อว่าแบงค์นะครับ จะเรียกว่าครูพี่แบงค์ อาจารย์พี่แบงค์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ขออย่างเดียวอย่าเรียก ก็พอเนาะ อ่ะ ทีนี้ ทำไมถึงมาทำช่องคอนเทนต์เกี่ยวกับพยาบาล มันเป็นอย่างนี้ จะเมาให้ฟัง อันตัวข้านี้เนาะก็สำเร็จการศึกษานะครับ พยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะครับ ขอขายของนิดหนึ่งได้ไหม ได้ ลูกเพจต่างๆน่ารักนะ แฟนคลับน่ารักเนาะ ฉันรู้ ทุกคนรู้ พยาบาลศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทอง เออ มีดีกรีเนอร์ อืม จากที่ไหน ใบให้ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยไฮโซชื่อดัง ย่านรังสิตที่มีณเดชน์ เจมส์จิ และใหม่ดาวิกา เป็นพรีเซนเตอร์ เออ เชิด ช่ำมง อืม นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยนะ เห็นงี้นะ โอ้ ที่สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะเฟอร์เนี่ยไม่มีแบบสายฝอ หัวฝอ ฝอ เนาะ ก็ ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สวีเดนมาสักพักหนึ่งเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาสอบใบประกอบวิชาชีพ การพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้นหนึ่ง เป็นพยาบาลวิชาชีพ พยาบาลจริงเนอะ มีใบ เพราะฉะนั้นแจ้งไม่ได้นะ เพราะว่ามีใบประกอบวิชาชีพ พอมีใบประกอบวิชาชีพเนี่ย แล้วก็ทำงานเนาะ ทำงานอยู่ที่แผนก ไอ ซี ยู นะ หอผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาล ใบใบใบอีกแล้ว โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ย่านเพชรบุรี ที่มี ยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์ไปหาเอาเองอืม หลังจากนั้นทำงานได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ย อยากเป็นครูด้วยว่าทำอย่างไรก็ต้องไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไปเนาะเพื่อที่จะได้กลับมาสอนนักศึกษาพยาบาล นะครับก็เลยตัดสินใจเนาะไปศึกษาต่อนะครับในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับหรือเรียกว่า adult เนาะแต่จะเป็น adult มากับ aging เป็นคู่เพราะทำไมเพราะเราคู่กัน ที่ไหน ใบใบใบอีก คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยไฮโซชื่อดังอันดับหนึ่งของภาคเหนืออืมกุหลาบเวียงพิงมาหนึ่ง ไปหาเอาเองว่าที่ไหนเนาะสรุปก็คือเนี่ยเรียน เรียนพยาบาลจบพยาบาลทำงานพยาบาลมาเรียนต่อปริญญาโทพยาบาลแล้วก็กลับมาสอนนักศึกษาพยาบาลคือเป็นอาจารย์นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครูพี่แบงค์อาจารย์พี่แบงค์ขออย่างเดียวอย่าเรียก เนอะบัดดี้เนอะ ถามว่าทีนี้ช่องนี้มีสาระใดๆให้กับ น้องๆพยาบาลหรือพยาบาลบนโลกใบนี้บ้างเนาะคือตอนนี้เนี่ยที่คิดไว้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามรายการโอ้ทำไมเยอะเนาะเดี๋ยวมาดูทีละรายการ รายการแรกนี้ชื่อว่าภาษาพยาบาล ภาษาพยาบาลเนาะเหมือนรายการของพี่มาดามมดเนาะภาษาภาษา นะซึ่งรายการภาษาพยาบาลเนี่ยเราจะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะหรือ technical term เนี่ยหยิบยกมาประมาณ สองถึงสาม คำนะครับในหนึ่ง อี พี เนาะแล้วเราก็จะมาขยายความมาฝึกออกเสียงไปด้วยกันเพราะทำไมพยาบาลแปลว่าอิสระไม่ใช่เพราะว่าเราเนี่ยจะต้อง speak English ได้อย่าง very well เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายการภาษาพยาบาลเนี่ยเราจะทำให้ English is fun นะภาษาอังกฤษจะไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับพยาบาลอีกต่อไปแล้วเราจะ speak English ไปด้วยกันกับรายการภาษา พยาบาลนี่ ช่อง ต่อไปรายการที่สองโอ้รายการนี้เด็ดเนอะชื่อว่ารายการ Nurse Note อ่า Nurse Note ทำไมที่เขียนกัน ตอนขึ้นเวรนั่นแหละอืมเนาะ รายการ Nurse Note เนี่ยก็จะรวบรวมนะเอา everything เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับพยาบาลที่ทุกคนอยากทราบเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากน้องๆนะครับมัธยมที่สนใจอยากจะเรียนพยาบาลว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงเนาะจะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้างในการเอาไปสอบในการเอาไปสัมภาษณ์หรือว่าเลือกคณะอย่างไรเลือกมหาวิทยาลัยอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเองเนาะแล้วก็จะไล่ระดับไปนะครับตั้งแต่น้องๆปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ที่ ทำไมกำลังเรียนพยาบาลหรือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเขียน nursing care plan อยู่เนาะเขียนแผนการพยาบาลเนี่ยจะมีทริคมาบอกว่าเขียนแผนยังไงง่ายนิดเดียวเนาะไม่ต้องหามรุ่งหามค่ำเนาะเขียนเสร็จภายใน สองถึงสาม ทุ่มจากนั้นทำไมมาร์กหน้านอนหลับตื่นขึ้นมาตีห้าหกโมงแต่งหน้าไปขึ้นบอร์ดใสๆอยากรู้ว่าเขียนแผนยังไงนะคะไม่ให้ขอบตาดำต้องกดติดตามมีแน่นอนในรายการ Nurse Note เนาะแล้วก็สำหรับคนที่จบพยาบาลไปแล้วเนาะยังไม่รู้ว่าจะไปทำงานที่ไหนเดี๋ยวเรามีบอกเนาะว่าจะเลือกสายงานยังไงให้ตรงกับจริตตรงกับบริบทตรงกับความเป็นตัวของตัวเราเนาะหรือใครที่อยากไปทำงานพยาบาลต่างประเทศเออ เดี๋ยวมีมาบอกเนาะในรายการ Nurse Note เนาะอันนี้ก็จะเป็นรายการ Nurse Note และรายการสุดท้ายอันนี้เด็ดเนาะชื่อว่ารายการพยาบาลอยากเล่ารายการนี้จะเหมือนกับ เป็นการส่งเวรของพยาบาลเนาะถ้าน้องๆยังไม่รู้ว่าส่งเวรคืออะไรก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะมีบอกว่าส่งเวรคืออะไรเนาะก็คือการ เล่านะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตพยาบาลในรายการส่งเวรก็จะให้น้องๆนะครับได้ส่งเรื่องราวเข้ามาในช่องเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะหยิบยกเอาเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมันเล่าให้กันฟังแล้วก็อาจจะมีทริคเทคนิคอะไรเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำงานหรือไปใช้ในการเรียนนะครับก็จะอยู่ใน รายการพยาบาลอยากเล่าที่ตอนนี้คิดได้มีสามรายการซึ่งทำไมก็จะเป็นลมแล้วเนาะแต่ว่าอยากทำ แล้วก็ขอแถมอีกนิดสำหรับรายการพยาบาลอยากเล่าเนี่ยนะก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพยาบาลสายมูทั้งหลายมูเทรูเนี่ยนะว่าอืมทำแต่งานไม่เจอผู้เลยไม่มีผู้เลยไม่มีใครมาจีบเลยนี้เนาะวันๆเนี่ยเจอแต่ชาร์ตกับกระดาษปากกาคนไข้ไม่มีผู้ไม่มีเวลาจะทำอย่างไรจะต้องไปขอที่ไหนโอ้ยบอกเลยว่าแซ่บนะอืมหรือบางคนเนี่ย คือโอ้ยมีผู้แต่ทำไมไม่มีเวลาให้กันเลยอย่างนี้เนาะเราจะทำอย่างไรอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเราติดตามเพราะว่าบาง อี พี อันนี้แอบบอกนะ เราจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษซึ่ง เป็นตัวท็อปของวงการพยาบาลเลยมาพูดคุยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้น้องๆได้ชมเนาะแขกรับเชิญแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าแซ่บแน่นอนเนาะพยาบาลตัวท็อปต้องมาเนาะหรือถ้าเกิดมีแต่ ยังไงเดียทำแต่งานไม่มีเวลาหาผู้ทำไงก็หามันที่วอร์ดหามันที่โรงพยาบาลนั่นแหละมีเยอะนี้จะทำยังไงเดี๋ยวบอกแต่ทำไม ยังโสดแบบอ้าวขายของ โสดโสด ทีนี้ถามว่าทำไมถึงมาทำช่องที่เกี่ยวกับพยาบาลก็เพราะว่าเราเนี่ยชอบนะครับพูดชอบการสอนชอบการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับคนอื่นนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการเรียนการสอนหรือบางข้อผิดพลาดนะครับเราก็จะนำมาบอกเล่าให้กับน้องๆเพื่อที่ว่าเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรือประสบกับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรเนาะซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าถ้าเราสอนในห้องเรียนอย่างเดียวเนี่ยในกลุ่มนักศึกษาสมมติประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน นะครับเนื้อหาความรู้มันก็จะถูกจำกัดอยู่แค่นั้นมันก็จะไม่ได้ถูกแพร่กระจายออกไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานำมาพูดพูดนำมาพูดลิ้นเริ่มพันกันละนำมาพูดนะครับในที่สาธารณะในช่องอะไรแบบนี้ จะทำให้คนเข้ามาติดตามเข้ามาดูเราได้เยอะมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าคือคนปัจจุบันเดี๋ยวนี้ มักจะไม่ชอบที่จะนั่งเรียนกันในห้องละเพราะฉะนั้นเนี่ย everywhere you can learn คุณสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่นะจะเปิดดูคลิปนี้ตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ช่องนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยจริงๆนะครับ ก็สำหรับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมนั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบคือพยายามที่จะ ทำให้ไม่มีความเครียดพยายามที่จะทำให้เนื้อหาของช่องเนี่ยไม่มีความเครียดมากจนเกินไปเนาะคือให้ enjoy เพราะว่าเป็นพยาบาลก็เครียดแล้วเรียนพยาบาลก็เครียดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูอะไรสนุกสนุกเบาสมองผ่อนคลายสมองในขณะเดียวกันก็ได้ความรู้ไปด้วยดีกว่าเนาะก็ยังไงนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Mister B Channel อีกทีหนึ่ง นี่ตามนี้เลยนะครับผมเพื่อที่ว่าถ้ามีการอัพคลิปอัพวิดีโอเนี่ยเราจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวเนาะแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็น อี พี หนึ่งของรายการ Nurse Note เนาะก็จะเป็นการบอกกล่าวถึงน้องๆนะครับที่กำลังจะตัดสินใจเรียนพยาบาลนะครับจะเป็นเนื้อหาตรงนั้นเนาะและก็สำหรับวิดีโอ Reaction Series ก็ยังจะมาเรื่อยๆหรือว่าถ้าวิดีโอไหนกำลังแบบอยู่ในเทรนด์เนี่ยแล้วก็พี่มีเวลาเนี่ยก็จะมา React เนาะเพราะว่าจะได้มีความ วาไรตี้หลากหลายไม่อยากให้เป็นวิชาการอย่างเดียววิชาการปวดหัวมาเอาเนอะไม่ฉ่ำไม่มงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง balance เนาะระหว่างเรื่องเรียนเรื่องใช้ชีวิตให้มันพอดีพอดีไม่เครียดจนเกินไปนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่อง Mister B Channel แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หนึ่งของรายการ Nurse Note สวัสดีครับ